ว้าวเข้ามาแล้วซาฟารีปาร์ค
นั่นไง
อุ้ยข้างหน้ามีอะไรลูกดูสิเห็นอะไรไหมครับ
นั่นไง เห็น
เห็นไหมลูก
กวาง
กวางใช่ไหม
ให้อาหาร
นั่งลงลูกนั่งลงลูกยังเขายังเขายังไม่ให้ลูกเราต้องนั่งลงก่อน
ตอนนั้นหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเขาลุงให้แล้วลุงจะบอก
ใช่ เดี๋ยวคุณลุงเขาจะบอกครับ นี่มาแล้วกวางว้าวน้องบอสเห็นกวางไหม เห็นกวางไหมครับ โหกวางเต็มเลย นี่นี่นี่
กวางมีน้ำพุด้วย
โอ้
เปิดได้เลย
สบาย
เยอะแยะเลย
เปิดได้เลย
เอาละให้หม่าม้าเปิดกระจกให้ ว้าวกวางเต็มเลย
อ่ะให้ได้เลยลูกค่อยๆหยิบทีละชิ้นแล้วโยนให้นี่ฝั่งนี้
โอ้ กวางเยอะแยะเลยครับ ว้าวมาแล้วกวางสีขาว
มาแล้วน้องบอสให้เลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ อ่าโอเค
กวางมาแล้ว
ให้เร็ว
เอาเอาให้เร็ว
เอาหยิบให้เร็วลูกเร็ว
ว้าวโอ้โหกวางเต็มเลย
น่ะ
นั่นไง โอ้โห
ให้ยังลูกให้เยอะๆ
เห็นละ
ให้ยังน้องบอส
โอ้โหให้ได้เลยครับเอาเลยครับ
ให้เร็ว วางรอ
โอ้โห มาเยอะแยะเลย ยื่นให้เขามากินที่มือเลยนะลูกหนูลองยื่นดูสิลูก อ่ายื่นไว้อย่างเงี้ย ว้าวมาแล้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 วเห็นไหม
เอ๊ยื่นให้เขา
นี่
เออ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้
อุ้ย
เอา
เขาตีกัน
เอา
เกี่ยวกันแล้ว
เอาเขาเกี่ยวกันแล้วลูกดูสิ
เขาเกี่ยวกัน
มาแล้วมาแล้ว งำว้าวเก่งจังเลย
เก่งจังอ่ะเร็วอ่ะแล้วเราอีกเอาอีก
นี่โห
เขาจะเอาเขาเกี่ยวเราไหมเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอก ว้าว โอ้โห งำงำงำที่มือเลยใช่ไหมครับ หาให้อีกไหมให้อีกไหมครับ โอ้โห
ลาล่าลิ้นไหมอ่ะ
เอาไหมครับ มัมมัมไหมครับ
นี่
แต่ของป้ามันขึ้น error
อ้าว
อ่ะให้อีกน้องให้อีกเร็ว
เอาเล ย
ให้อีก
ว้าวว้าวว้าว ว้าว มัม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 
ให้อีกน้องบอสให้ยัง สั้นไหมเปล่าลูก
ระวังงับมือนะลูกปล่อยเลยก็ได้อัน
เอาอันใหญ่ๆอันอันใหญ่ๆเอาอันใหญ่ๆหยิบอันใหญ่ๆเร็ว
อันสั้นๆปล่อยไปเลยก็ได้ลูก อ่า เอาใหม่ครับ เอาละอันสุดท้ายแล้วคุณลุงไปแล้วเร็ว
เอ๊ ลุงเขาจะเปลี่ยนที่แล้วลูก
อ่ะไปอ่ะให้เลย มาแล้วโอ้โหโอเค bye bye
เห็นป่ะลูกนู่นตัวดำๆอ่ะ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
หมีควาย
เว คาย
หมีควาย
มีควาย
มีน้ำตกด้วย
มีน้ำตกด้วยหูบ้านหมีน่าอยู่จังเลยมีน้ำตกด้วยครับ
อ่ะมาอ่ะ
ดูดูดูนอนทางเขาเขา
เออ
นั่งเขา
เอา
โคตรแสบ แสบจังเลยอ่ะ
<laughs>
หมีกวางแสบจังเลยนั่งเท้าคางไหนเท้าคางไงลูก หมีเท้าคางไง เท้าคางไงไอ้ยา
ว้าวเข้ามาในโซนกวางอีกแล้วลูก
ให้อาหารเลย
นี่ไงกวางเต็มเลยเห็นไหมครับ
ไปข้างหน้าสุด
อ่าอ่ะมาเดินมาเดินไป
น้องบอส
ว้าวกวางเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ เพียบเลย
นี่นี่
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบอสเก็บเก็บไว้ก่อนลูกเดี๋ยวไว้ไปให้ยีราฟอุ้ยมีตัวเล็กๆด้วย
ไหนตัวเล็กค่ะ
โอ้โหอ้าวให้ได้แล้วว้าวเอาเลยลูก เอาเลยโอ้โห ว้าว ว้าวเอาให้เลยครับ
น่ะ
ยื่นเลยน้องบอสยื่นให้
ยื่นยื่นให้เลยลูก ให้ได้ไหมถึงไหมอ่ะหนูยื่นลงไปเลย ยื่นลงไปเลยครับเอาละนั่นแหละ เอาเห็นเปล่ามัมมัมแล้วเอ้ย เต็มเลยดูสิเยอะแยะเลยครับ
ตัวนี้ตอนนั้นยังไม่กิน
นี่นี่ที่มือหนูอ่ะที่มือหนู งับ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 แล้ว <laughs> เอออ้าว
ไหนยื่นอีกไหมลูก
ยื่นไปเลย เอาละ
นี่
โอเค อุ้ยข้างหน้าไปเสือโคร่งแล้วลูก
ไหนเสือโคร่งอ่ะ
อ้าว โอเคอ่ะปิดหน้าต่างลูกมาปิดหน้าต่างมามาปิดหน้าต่างครับ อ้าวละเดี๋ยวเราจะไปดูเสือโคร่งกัน